วันนี้จะอธิบาย หัวข้อสองเรื่อง ใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องอื่นไกลอะไรหรอก คือความเกิดกับความดับเท่านั้นแหละ ข้อใหญ่ใจความ ไม่มีอะไรหรอกความเกิดกับความดับ แต่หากกว้างขวางมาก หมดทั้งโลกนี้เพียงไม่เกิดกับดับเท่านั้น พูดง่ายๆของนิดเดียว แต่หากว่าความมันความกินความกว้างขวาง คำว่าเกิด ก่อนหรือดับก่อน ดับแล้วยังเคยเกิดแล้วเกิดแล้วเคยดับ ให้พิจารณาลองดูว่าอะไรเกิดก่อน อะไรดับก่อน คันหากว่ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เกิดกับดับ ก็เท่ากันราคาเท่ากัน ต่อเมื่อใด ยังไม่สิ้นกิเลส ตราบนั้นแหละความเกิดความดับเท่ากัน แต่โดยส่วนมาก คนเรานั้นชอบแต่เกิด ไม่ชอบดับ เห็นอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆ เข้าใจว่าของใหม่ ก็เลยชอบอกชอบใจ อย่างเด็กนี้เกิดขึ้นมา ชอบอกชอบใจ จูบชมซะจน นี่ดีแหละ แต่เวลาดับไปเศร้าโศกเดือดร้อนวุ่นวาย ความไม่เห็นตามเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้น ความเป็นจริงแล้ว ถ้าไม่ดับมันก็ไม่เกิดไม่มีอะไรจะเกิด มันดับเสียก่อนมันค่อยเกิด เราทุกคนเนี่ยนะ ที่อยู่นี่ด้วยกันทั้งนั้น มีใครบ้างที่จะไม่ดับ เรานั่งนี่ทั้งหมดนี่แหละ พิจารณาให้ถี่ถ้วนเนี่ย มันความดับทั้งหมดนี่ พูดกันง่ายๆว่า ตัวตายนั่น นั่นตัวจะอยู่ไม่มีหรอกพี่แต่ตัวตายทั้งนั้น ต้นไม้ภูเขาสารพัดทุกอย่าง ต้นหญ้าต้น อะไรทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในพื้นปฐพีแผ่นดินอันนี้ ล้วนแต่เป็นของดับทั้งหมด ให้พิจารณาให้ดี ถ้าพิจารณาไม่ดีก็เพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมา แต่กับความเกิดนั่นแหละ ความอยู่เกิดแล้วมันอยู่ เห็นว่ามันอยู่ แล้วยินดีกับความอยู่ของความเกิดนั่น แต่แท้ที่จริงมันเสื่อม เกิดมันก็เสื่อมเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั่น เพราะเกิดขึ้นมาพบในวันนั้นน่ะเวลานั้นน่ะขณะนั้นน่ะ ต้องเสื่อมไปในตัว แต่มันเสื่อมทีละน้อยละน้อย ถ้าหากพิจารณาเห็นความเสื่อม อย่างนี้เราจะไม่ประมาท ให้พิจารณาความ เสื่อมความสิ้นไปของ สังขารร่างกายทั้งตัวของเราและคนอื่น และสิ่งอื่นทั้งหมดในโลกอันนี้ เห็นเป็นสภาวะ เป็นอยู่อย่างนั้นทั่วทุกตัวตน จะไม่ประมาท จะมีสติอยู่ทุกเมื่อ เราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตัวของเราเนี่ยไป พิจารณาความเสื่อมหากไม่เห็นก็พิจารณาของภายนอกซะก่อน ต้นไม้ เอาอย่างต้นง่ายๆต้นไม้ล้มลุกนั่นแหละ ต้นพริกต้นเขือ ต้นตะกออะไรก็ตามเดิมมันเกิดง่ายๆใหญ่โตเร็วน่ะ มันเกิดขึ้นมา มันก็เกิดไปหาความเสื่อม ที่แรกมันเกิดมา มีใบนี้เดียวแตกออกมา แล้วก็นี่มันเป็นใบออกมาแล้ว แล้วใบมันก็ค่อยแก่ขึ้นแก่ขึ้น จนเป็นต้นเป็นลำขึ้นมา แล้วเป็นกิ่งเป็นง่าออกมามันแก่ไป คำว่าแก่นั้นสมกับคำว่าแก่จริง คือมันแก่ไปหาความตาย คือไม่แก่ไปหาความดับ แก่ไปหาความสิ้นสูญ จึงเรียกว่าแก่ ในภาคอีสานเราเรียกแก่นะคือว่าลากไป ชักไปลากไปเรียกว่าแก่ ลากไปไหนแก่ไปไหนแก่ไปหาความตายเหมือนกัน ลากไปหาที่สุดเหมือนกัน เอาต้นนั้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวอย่างได้ก่อน ให้ความเห็นง่ายๆแล้วก็พิจารณาส่วนส่วนลึกเข้าไปอีกในส่วน ที่มันถาวรเข้าไปกว่านั้นอีกต้นไม้ที่มันมีหลายชนิด ต้นไม้ล้มลุก แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นอีกแก่เหมือนกัน แก่ไปโดยลำดับจนกระทั่ง มีแก่นมีกระพี้ มีแก่นจนกระทั่งมีลูกมีผล แล้วก็มาหาตัวคนเรา ถ้าหาไม่เห็นตัวของเราก็เห็นตัวคนอื่นให้ก่อน เห็นคนแก่คนง่อมคนอื่นให้ก่อน เห็นคนความแก่ของคนนั้น เอาความแก่ที่มันไอ้ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นน่ะ สาวไปหา แต่เมื่อเด็ก แต่เมื่อยังหนุ่ม เมื่อคลอดออกมาทีแรกคน เสื่อมไปแปรปรวนไป สภาพ ชำรุดทรุดโทรมไป แล้วยังค่อยมาพิจารณาถึงตัวของเรา ถึงยังไงยังไงก็ดี ถ้าหากไม่ทำความเพียรภาวนา ไม่เห็นเด็ดขาด อันนี้พูดถึงเรื่องภาวนา ถ้าไม่ เกิดความรู้จากภาวนาแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง เบื้องต้นยังให้ภาวนาเสียก่อน ให้จิตสงบเสียก่อน อบรมให้เป็นสมาธิเสียก่อน เมื่ออบรมเป็นสมาธิแล้ว มันนั่งคิดเองหรอกมันคิดไปเองพิจารณาไปเองหรอก มันหากเกิดความสลดสังเวช ขึ้นในตัวของเรา สลดคืออะไร ใจมันหดหู่ แต่ไม่ใช่ใจเศร้าหมองใจเศร้าหมองกับใจหดหู่มันต่างหาก ใจหดหู่นั้น มันสลดสังเวชแต่มันคิดถึงตัวของเรา จะต้องเป็นอย่างนั้น แล้วมันหดหู่ลงไป เศร้าหมองเนี่ยคิดถึงเรื่อง ความแก่ความตายแล้วแล้วเศร้าโศกเสียใจ อะไรอาวรณ์กลัวเราจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเลยเรียกว่า เศร้าโศก จิตใจไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียว ส่วนหนหูนี้จิตใจยิ่ง ตั้งมั่นลงไป แล้วเกิดความสลดสังเวชในตัวของตน แล้วเกิดมาได้ของไม่ดี ที่จริงเราหลงไหลมานมนานแล้ว เข้าใจว่าจะมีอายุยืน เข้าใจว่าจะมีสุขภาพอันดี เราใจเข้าใจว่าได้ของดี ถ้าหากพิจารณาอย่างนั้นแล้วมาพิจารณาเห็นอย่างนั้นแล้ว แท้ที่จริงมันตั้งได้ตัวตาย ได้ของตายทั้งนั้น ได้ของอสุภะปฏิกูลทั้งนั้นได้ของ ชำรุดทรุดโทรมทั้งนั้น เราบำรุงบำเรอรักษาทุกเมื่อ แต่ว่ามันก็ ชำรุดไปทุกวันทุกเวลาทุกนาที มีอะไรจะมั่นคงถาวรอยู่ได้ แต่เราไม่คิดถึง มันยังค่อยไม่เห็นความจริงของมัน ความจริงความจริงว่ามันต้องทรุดโทรมไปทุกวัน เห็นจะเกิดคิดคิดอย่างนี้เราต้องสลดใจ ว่าตนลืมตนหลงตัวเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เอง เวลาล่วงเลยมานมนาน ไม่เกิดความรู้ความเข้าใจในตามเป็นจริงของมัน เหตุนั้นเนี่ยว่าการทำสมาธิภาวนา มีอานิสงส์มากเห็นชัดตามเป็นจริง ถ้าเห็นตามเป็นจริงแล้วสิ่งทั้งหลายนี้จะแปรปรวนไปก็ตาม จะดับสูญสิ้นไปก็ช่าง ตัวของเรานี่แหละเป็นเหตุตัวของเราเนี่ยเป็นตัวอย่าง ดับลงไปก็ มันเป็นสภาพของมันเป็นอยู่อย่างนั้น ใครห้ามก็ไม่ได้ใครบอกก็ไม่ฟัง มันเกิดขึ้นมามันต้องแปรปรวนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง เราพิจารณาตามเป็นจริงเห็นตามเป็นจริงเราพิจารณาตามเป็นจริงแล้วก็หมดเรื่องกัน พระพุทธศาสนาสอนแท้ที่จริงนั้นสอนของจริงของสอนสอนตามเป็นจริง มนุษย์คนเราเข้าใจผิดไป ไม่เห็นตามเป็นจริง ของเราตัวของตัวของตัวของเรานี่แหละไม่ใช่อื่นไกล อย่างอธิบายให้ฟังกันนี่เลย ความเสื่อมความสิ้นไปเป็นธรรมดา มนุษย์สังขารทั้งปวงที่เกิดมาเป็นอย่างนั้น แต่มันไม่เห็นตามเป็นจริงเพราะจิตไม่เป็นสมาธิภาวนา คนที่เป็นสมาธิภาวนาแล้วเห็นชัดตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้ว ไม่มีหวั่นไหว นี่ไงพิจารณาความเกิดความดับพิจารณาดูอาการอย่างนี้แหละ เอาละ ทำสมาธิ ภาวนาให้ถึงให้จิตเป็นเอกคตาลมเป็นเอกคตาจิตเอกคตาลมไปก่อน อธิบายให้ฟังนั้นมันถึงจะเห็น ทั้งที่มันเป็นอยู่แต่ว่าไม่เห็น เพราะเหตุที่ต้นไม่ดี ต้นเราปลูกขึ้นที่แรกยังไม่ไม่ทันงาม ผลมันก็เลยไม่เห็น มันปลูกขึ้นมาแล้วมันก็ปลูกต้นหญ้าต้นไม้อะเนี่ย ปลูกต้นข้าวต้นอะไรก็ตามเถอะ นี่ปลูกแล้วก็เลยไม่ ได้หญ้าหญ้ารกคุมมด มันก็เลยไม่ไม่ไม่มีผล ต้นมันไม่ขึ้นซ้ำต้นคือสมาธิไม่แน่นนะไม่แน่นแฟ้น ต้นคือสมาธิ ไม่ตักไม่ไม่ลงหลักซะก่อน ให้เป็นหลักฐานได้ก่อน ลก ที่มันลกคืออะไร คือสัพพกิเลสทั้งปวงหมด มันคลุมอยู่ คลุมต้นของมัน ความแก้วข้องพัวพัน ยึดนั่นยึดนี่สารพัดทุกอย่าง จะไปดึงจะไปชักมันออกจะไปดายมันออก มันเท่าไหร่ก็ยังไม่ทันหมด บางทีดายหญ้าดาย เครื่องคุมมันออกก็ไม่ถึงตัวมันซ้ำไม่ถึงต้นหญ้าซ้ำไม่ถึงเครื่องคุมมันซ้ำ แล้วเราอยากจะได้แต่ผล อยากได้เห็นตามเป็นจริงมันก็เลยไม่เห็นสักที ของเหล่านี้แหละ มันแวดล้อมมันนี้ มันจึงไม่เป็นสมาธิภาวนา ลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ พอหลับตาลงพับตรงนี้มันวิ่งหนุน มันวิ่งไปทั่วทุกแห่งทั้งหมดนะ วิ่งไปทุ่งไปนาไว้วิ่งไปป่าไปเถื่อน วิ่งไปเลือกไปสวน วิ่งไปหาลูกหาหลานวิ่งไปหาบ้านหาเรือนไปหมด มันเลยไม่เป็นสมาธิ เราทำมาสมาธิต้องตั้งใจสิ จะไปอะไรนั่งสมาธิอยู่นี่จะไปทำไม ของอันนี้ไม่ไปต้องไปเกี่ยวข้องกับมันหรอก ไม่เกี่ยวข้องกับมันมันก็อยู่นั่นแหละมันจะเป็นอะไรมาไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่เป็นอะไรให้หรอก เรานั่งภาวนาสมาธินี่มันจะไป เป็นประโยชน์อะไรไปยุ่งกับมัน เวลานี้จะทำสมาธิ ตัดบทมันลงซะก่อน อย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลย ทำให้เป็นสมาธิซะก่อน เลิกคิดเลิกนึก สงบลงคงที่ ให้เข้าถึงใจความเป็นกลางความว่างเปล่า ความไม่นึกคิดความไม่คิดอะไรไม่สงสัยอะไร ตัวที่เฉยตัวเป็นกลางๆนั่นแหละ เข้าถึงตัวนั้นเนี่ย มันก็ง่ายลงไปนิดเดียวนั่นเอง สอนให้เอาง่ายๆเอาตรงนั้นน่ะให้ทำง่ายๆตรงนั้นน่ะ เอาตรงกลางนั่นเสียก่อน มันกลางตรงไหนก็เอาตรงนั้นไม่คิดไม่นึกไม่ส่งไม่สาย เอาส่งหน้าส่งหลังไม่คิดโน่นคิดนี่ไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่ปรุงไม่แต่งมันก็หยุดทันที มันจะไปไหน ก็เป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้ว ให้อยู่สักพักหนึ่งแล้วอยู่นานๆได้เท่าใดก็ดี ให้มันเป็นบ่อยๆให้มันชำนิชำนาญ มันคิดก็ได้ มันไม่คิดก็ได้ มันจะคิดก็รู้จักว่ามันคิดอยู่ มันไม่คิดก็รู้จักว่ามันไม่คิดเฉยๆอยู่ รู้จักว่าเฉยๆบอกบังคับมันได้ นั่นแหละจึงจะเป็นใจของเรา เราบังคับไม่ได้เป็นใจของเรา มันพาเราวิ่งว่อน วิ่งหน้าวิ่งหลัง ตลบตะแลงสารพัดทุกอย่าง อันนั้นไม่เป็นตัวของตน ถ้าเราบังคับใจได้แล้วมันก็เป็นตัวของเรานั่นเอง มันก็เป็นสมาธิ คราวนี้เอาละจะคิดยังไงก็เอา จะพิจารณาความเกิดของเราเอาเถอะ ชัดขึ้นมาในที่นั้น ความสงบนั้นมันเป็นธรรมเป็นบทบาทให้เกิดธรรม ถ้าไม่สงบแล้วก็ไม่พิจารณาแล้วก็ไม่เป็นธรรมทั้งหมด มันเป็นเรื่องโลก จิตไม่หยุดไม่ยั้งจิตไม่หยุดไม่อยู่มันเป็นเรื่องโลก เราสร้างมานานแล้วแหละสร้างโลก หลายภพหลายชาติก็คงสร้างมาแล้วถึงว่าเราไม่รู้ก็คงชาติสร้างมาแล้วเหมือนกัน พอรู้ได้ในปัจจุบันชาตินี้ มันเคยชินว่ามันยังค่อยไปทางโลกมากกว่าทางธรรม นั่นเรียกว่าเราสร้างมาแล้วในชาตินี้เขาสร้างมามากก็มาก ในทางธรรมเราสร้างน้อยนิดเดียว คือให้พิจารณาเป็นธรรม คือมันหยุดอยู่แล้วก็พิจารณาเป็นธรรม อย่างความเกิดความดับก็มีแหละ มันจะเห็นที่ไหน คนทั้งโลกทั้งบ้านทั้งเมืองมันไม่ได้ทำภาวนาสมาธิไม่เห็นหรอกเห็นก็เพียงแต่สักครู่เฉยๆน่ะ ถ้าไม่ทำสมาธิอย่างนี้อย่างที่ว่านี่แล้ว ไม่เห็นตามนี้จริงหรอก เหตุนั้นยังทำสมาธิให้แน่วแน่ เอาทำนะ คลื่นเป็นระลอก แล้วมันก็บุญมันมันก็ ขึ้นมา เป็นก้อนเป็น โง่นขึ้นมาแล้วก็แตกพุไป เป็นคลื่นกับน้ำเลยเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำเลยเป็นก้อน เป็นฟองกับน้ำเลยเป็นก้อน มันแล้วก็แตกไปสลายไปตามมันนะ แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าคลื่น ว่าเกิดอะไรว่าฟอง ว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำมันนะ แต่น้ำอะไรเขาเขาเรียกเรียกต่างๆไปอีก ใจก็คือน้ำ อาการที่เป็นคลื่น เป็นฟอง ฝอยเรื่อย หรือว่าเป็น ระลอกอะไรต่างๆคือจิต นั่นมันมันอันเดียวกันนั่นแหละแห่งเรียกสองอย่าง เหตุนั้นจึงว่า มันมีอาการแตกต่างกัน ท่านจึงเรียก ถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอก ทีนี้ เราอยากจะรู้ให้ เห็นตัวใจแค่ก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจแค่ก่อน ของที่มันเฉยๆแค่ก่อนนั่นแหละตัวใจ ให้มันเป็นคลื่นเป็นระลอกเป็นฟอง เป็นก้อนอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดมาจาก เห็นง่ายอะค่ะนี่ พูดง่าย คราวนี้กันเมื่อ เราเห็น อาการของจิตใจต่างๆแล้ว ก็ปล่อยวางเรื่องนั้น ไม่ปล่อยมันก็ปล่อยเองหรอกไม่วางมันก็วางเองหรอก มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเป็นน้ำไปตามนั้น เราก็จะไม่ไปยึดหรอกเราก็ไม่ส่งคือจิต ไม่ส่งตามมัน เข้าหาตัวใจตามเดิม หรือหากว่ามัน ไม่เข้าหา เราก็ต้องน้อมเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอยู่ซะก่อน นี่แหละความสุขของเราที่จะ ได้รับ เกิดจากสมาธิภาวนา ถ้าไม่มีการสงบ ไม่มีการอยู่นิ่ง ทำความเพียรภาวนาไม่มีประโยชน์อะไร เราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันชำนิชำนาญให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดี ให้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนาน มันได้คู่หนึ่งคณะหนึ่งก็เรียกความสุขน้อยเป็นคู่เป็นคณะ การทำอย่างนั้นบ่อยๆคราวนี้หัดได้แล้วคราวนี้ เรียกว่าหัดจิตได้ จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบ จิตมันจะยุ่งมันจะไปวุ่นวาย แล้วก็เข้ามาหาใจนั้น ให้มาสงบอยู่กับใจนะ เราทำอย่างนี้ได้ชำนิชำนาญ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในหมู่คณะ อยู่ในที่ใดก็อยู่ได้ เรามาหัดตรงนี้แหละ หัดเพื่อความอยู่รอดของเรา เพื่อความอยู่ ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเรา ถ้าไม่งั้นก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา หาความสงบสุขไม่ได้ ในชีวิตอย่างนี้เลยมีแต่ทุกข์ หาสุขไม่ได้เลย ความสุขความสบายอยู่ตรงนั้นแหละ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานแล้ว ถึงนิพพานนั่น ไม่ทราบว่านิพพานอยู่ตรงไหน เราเอาความสุขแล้วก็แล้วกันหรอก ชีวิตมันลำบากเหลือเกินทุกข์ยากเหลือเกิน เดี๋ยวเกิดมาในโลกอันนี้ เราความทุกข์เห็นความสุขเลย เท่านั้นก็พอแล้ว มรรคผลนิพพานอย่างไรก็ช่างเถอะ อ้าวทำของทำเลย ให้พิจารณา ความตายดังอธิบายมาแล้ว มาละนังมรณัง พิจารณาว่ามาละนัง เป็นอารมณ์คือไม่ให้จิตส่งไปภายนอก ให้มันอยู่เฉพาะอารมณ์มันเดียว ให้มันอยู่ในคำบริกรรมมันเดียว มรณังมรณังอยู่กันนั่นนะ มันออกมันส่งออกไปก็ ดึงมันเข้ามา อยู่ในอารมณ์มันเดียว พิจารณาถึง มรณังมรณังอยู่กำหนดพิจารณาอยู่อันเดียวนั่นแหละ คนที่ว่ามรณัง ใครเป็นคนว่ามรณัง กำหนดเอาผู้ผู้ที่รู้ว่าผู้ที่ว่ามรณัง คือผู้ที่กำหนดเอามรณังนั้น กำหนดเอาผู้นั้นให้ได้ พิจารณาเรื่องความตาย อันนี้เรียกว่าเอาเอาอย่างใกล้ๆพิจารณาถึงมรณังผู้ว่ามรณังนะเอาพิจารณาความใกล้ๆนี่แหละ นั่นอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งนั้นมรณัง พิจารณานังอะไรมันตาย กายนี่มันแตกมันตายมันสลายมันดับสูญไป พิจารณาอะไรมันตายผมนั่นคือตายขนเล็บฟันหนังนั่นคือมันตาย พิจารณาเป็นชิ้นเป็นอันไปโดยลำดับ หรือพิจารณาเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ มรณังไม่ใช่ว่ามรณังเฉยๆพิจารณาไปพร้อม ไปพร้อมกับความตายนั่นนะ มันตายจะเป็นอะไร มันก็เป็นดินน้ำไฟลม ใครเป็นคนว่ามรณัง กำหนดเอาผู้ว่าคราวนี้ อันนั้นก็วางเสีย อันที่อันรูปมันวางเสีย ยังเหลือแต่ผู้ว่ามรณัง จิตนั้นยังเหลือแต่ผู้เดียวละค่ะนี่ มันจะรวมผู้ว่าเข้าไปสนิทสนมเข้าไป ไม่มีไม่มีอาการภายนอก เข้าไปอยู่ภายในคนเดียว จิตขนาดนั้นนะเรียกว่า มันกลับจาก ภายนอกแล้วเข้าไปภายในเข้าไปหาภูมิของใจภพของใจ ที่ท่านเรียกว่าภวังค์ คือภพของใจนั่นเอง ภพของใจยังมีอีก มันยังไปวุ่นวี่วุ่นวายมันยังสงสัยอยู่ภายในอีก มากมายเยอะแยะทีเดียว ต้องไปชำระกันอีก ชำระกับเรื่องเก่านี่แหละ ใครส่งใคร วุ่นใครวาย ใครปรุงใครแต่ง จนเห็นผู้ที่ปรุงแต่งผู้ที่วุ่นวาย แล้วก็จับเอาตัวผู้เห็นนั่นนะผู้ที่ไปเห็นไปปรุงไปแต่งวุ่นวายนะ นั่นก็หายไปอีก รวมเข้าไปอีก เป็นภวังค์อีก การเป็นภวังค์อย่างนี้ครั้งนี้นั้น ค่อยละเอียดเข้าไปหน่อย เนี่ยมันยังปรุงแต่งอีกอยู่ก็คิดก็พิจารณาอย่างนั้นเหมือนกัน จนกระทั่ง มันไม่ปรุงไม่แต่งมันอยู่เฉยเสีย รู้เท่ารู้เรื่องของความเฉยอยู่ ตลอดเวลา อันนั้นเป็นสิ่งที่ปรารถนาของผู้ภาวนา แต่ไม่สนุกนะแล้ว มันไม่สนุกมันปรุงมันแต่งพอสนุก คือคนเรามันเคยชินจะได้เกิดขึ้นมามันเคยจะปรุงจะแต่งจะคิดจะนึก อันที่ไม่คิดไม่นึก ไม่ปรุงไม่แต่งนั้นไม่ชอบ การที่รู้เท่ารู้รอบมันก็ไม่ชอบอีกแล้ว มันไม่หลงมันไม่มัวเมา มันไม่ชอบใจ มันเป็นนิสัยของคนมันเป็นอย่างนั้น แต่ธรรมดาของคนต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเวลา เป็นอย่างจริงๆจังมันเป็นอย่างนั้นนะท่าน ถ้ามัน สนิทสนมก็ไปปรุงแต่งภายในชอบใจ จึงว่าให้ละตรงนั้นอีกพิจารณาผู้ปรุงผู้แต่งผู้ คิดผู้นึกนั้นอีก จนมาละถอนมา เมื่อมันอยู่นิ่ง มีความรู้รอบรู้ตัวอยู่สว่างจ้า นั้นชอบใจ